สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ Tech Anc นะครับ วันนี้นะครับก็จะพาทุกคนมาหาเงินออนไลน์จากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีด้วยการรับชมวิดีโอแล้วก็ทำ task ก็คือภารกิจในแอปนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้เรามาอยู่ในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า gogo cash นะครับ เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการรับชมวิดีโอของ YouTube และก็ทำภารกิจนะครับ หน้านี้คือหน้า Home ก็คือเป็นหน้าของการทำภารกิจนะครับ ส่วนหน้าวิดีโอก็คือเป็นหน้าของการดูวิดีโอของ YouTube นะครับ แล้วก็หน้าถัดไปก็คือเป็นหน้าของการทำ referral แล้วก็หน้าฉันก็คือเป็นหน้าเกี่ยวกับการใส่รหัส referral นะครับ แล้วก็ไม่ต้องลงชื่อเข้าใช้ก็ได้เหมือนกันนะ ผมก็ไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับผมนะสำหรับการใส่รหัสตรงนี้ก็สามารถที่จะใส่รหัสนี้กันได้เลยนะครับ D5MBXM นะครับ คุณจะได้ไป 1,500 เหรียญนะครับ ในส่วนของการดูวิดีโอนั้นเราสามารถที่จะเลือกรับชมได้เลยว่าเราจะดูวิดีโอไหนแต่ตอนนี้อัปเดตใหม่ก็คือสามารถดูวิดีโอได้ไม่เกิน 1 นาทีก็ต้องเปลี่ยนวิดีโออื่นต่อถึงจะสามารถสร้างรายได้ต่อไป ไม่งั้นมันก็จะหยุดเล่นนั่นเองนะครับสมมติผมจะเปิดวิดีโอนี้นะ ผมเปิดไปแล้วก็จะมีตัวจับเวลาเอาไว้ในการสร้างรายได้นะครับ ก็คือว่า ถ้าหากว่าตัวนี้มันหมุนไปนะครับ จนครบ 1 รอบ เราก็จะได้คะแนนเข้ามานะครับ อีกตอนหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ ถ้าเราดูวิดีโอจนครบ 2 นาทีจะได้ไป 400 คะแนน 10 นาที 1,000 คะแนน 20 นาที 2,000 คะแนน 30 นาที 3,000 คะแนน 60 นาที 5,000 คะแนนนะครับมาดูคะแนนตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ทุกคนนะ 1 รอบได้มา 32 เหรียญหรือ 32 คะแนนนะครับ ก็ถ้าเราดูจนครบ 180 นาทีก็จะได้ไป 8,000 คะแนนนะครับผมนะ ก็ตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะได้รับคะแนนจากการที่เราดูวิดีโอนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเราสามารถดูวิดีโอได้นะครับผมนะ ไม่เกิน 1 นาทีตอนนี้ก็ประมาณ 48 วินาทีนะครับ เดี๋ยวนะใกล้ถึงนาทีมันจะหยุดนะ ถ้าหากว่ามันยังบั๊กแบบเมื่อก่อนนะครับผมนะ รอสักครู่นะครับผม ตอนนี้รู้สึกว่าเขาแก้บั๊กแล้วหรือเปล่าทุกคนเห็นไหม ถ้าหากเมื่อก่อนคือเราดูได้ไม่เกิน 1 นาทีนะ อันนี้เกินแล้วทุกคนประมาณ 1 นาที 9 วินาทีเนาะ แสดงว่าสามารถที่จะดูได้ยาวๆไปเลยทุกคนเนาะ เมื่อก่อนคือผมดูแค่ 1 นาที ประมาณ 59 วินาทีมันก็จะหลุด แล้วก็ให้เรานั้นไปหาวิดีโออื่นต่อ ถึงจะสามารถสร้างรายได้ได้ต่อไป แต่ตอนนี้รู้สึกว่านะครับสามารถที่จะดูวิดีโอได้ต่อเนื่องเลยนะครับนี่เนาะ โอเคนะครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของ การที่เรานั้นไปทำภารกิจนะครับ ซึ่งภารกิจที่ผมจะเน้นก็คือว่าห้ามเด็ดขาดเลยณปัจจุบันไปทำภารกิจเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเหล่านี้นะครับผมนะ แต่ผมแนะนำให้เราทำภารกิจของการดูวิดีโอ และก็ referral นะครับผมนะแค่นั้นเองนะครับ ก็ตอนนี้มีเช็คอินประจำวันนะครับผมนะก็ ผมนั้นต้องไปผมรับเหรียญก่อนดีกว่านี่ทุกคนนะเหรียญที่มันลอยอยู่นะ สามารถที่จะกดรับได้นะครับ นี่ทุกคนนะ เราก็กดรับไปแล้วแล้วก็เหรียญก็เพิ่มมา ตอนนี้มีอยู่ที่ 189,708,779 เหรียญด้วยกันหรือเท่ากับประมาณ 18,970 บาทเนาะแต่ว่าแอปนี้สามารถถอนได้ครั้งละ 200 บาทนะครับโอ้เมนูนี้ผมลืมเข้ามาเลยทุกคนนะ เมนูรางวัลใหญ่นะเป็นเมนูเกี่ยวกับการรับเงิน 300 บาทนะครับซึ่งเมนูนี้ก็คือว่าเราต้องสร้างโอกาสประมาณ 18 โอกาส 16-18 โอกาสก็สามารถที่จะ รับคะแนน หรือที่เรียกว่ารับเงินฟรีประมาณ 300 บาทแล้วนั่นเองนะครับ และเงินตรงนั้นสามารถนำไปถอนได้เลยนะ ก็คือ สามารถที่จะพอรับได้ปั๊บเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ เดี๋ยวเราไปถอนด้วยนะ เดี๋ยวผมทำภารกิจนี้เสร็จก่อนนะครับคลิกเพื่อเร่ง เพราะว่าตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 55 โอกาสเร่งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะกดเร่งให้ครบนะครับ 300 บาทตรงนี้นะ ตอนนี้มีอยู่ที่ 287 นะครับ ก็เวลาตอนนี้เหลืออีก 1 ชั่วโมง 46 นาทีดีที่ผมเปิดดูนะ เพราะว่าถ้าหมดเวลามันจะรีเซ็ตใหม่นะครับผมตรงนี้เนาะ ซึ่งตรงนี้นะครับ เขาจะให้เวลาเราทำภารกิจนี้ 300 บาทนี้ประมาณ 3 วันด้วยกันหรือ 72 ชั่วโมงนะครับ ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะทำครบภายใน 72 ชั่วโมงนะ เราก็สามารถที่จะรับเงินไปทันที 300 บาทนะครับ ยังไม่พอเท่านั้นถามว่าเราจบ สมมติว่าเราทำได้วันนี้เราทำจบเลยนะ เราสามารถที่จะร่วมกิจกรรมใหม่ต่อได้เลยนะครับ ทันทีนะครับผม ตอนนี้ก็ 294 นะครับ เดี๋ยวขึ้นเป็น 294 นี่ทุกคนนะ แล้วก็ 295 แล้วก็ 96 แล้วก็จากนั้นมันก็จะเด้งเป็น 300 พอดีเลยนะครับ ทำไมผม ถึงมาลุยตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันจะไปแทนที่ภารกิจของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี่ทุกคนจะเป็น 300 บาทเลยทุกคน นี่ทุกคนนะทีนี้เราก็ไปทำการถอนเงินนะครับ กดคำว่าคลิกเพื่อถอนนะครับเรียบร้อยได้มา 300 บาทนะครับ ทีนี้นะครับนี่ทุกคนนะเหรียญเข้ามาแล้วนะครับ Big Prize 300 3 ล้านเหรียญหรือ 300 บาทนะครับเราก็เข้าร่วมใหม่นะครับ เปิดใหม่แล้วก็จะได้มา204 225 บาทนะเมื่อกี้เราก็ได้มาอีกประมาณ 45 บาทก็กลายเป็น 270 บาท พอดีแล้วก็ไป กดแชร์แล้วก็ทำ referral ต่อไปนะครับ แล้วก็จะได้รับโอกาสตรงนี้เมื่อเราชวนเพื่อนนั่นเองนะครับผมนะ เงินที่เราได้รับมาเมื่อกี้ก็กลายเป็น 9,270 บาท แล้วก็คือกดคำว่าถอนนะ แล้วก็กดเลือก 200 บาท เพราะว่าเราสามารถถอนได้ขั้นต่ำ ถ้าสูงสุดครั้งละ 200 บาท แล้วก็สามารถถอนได้วันละ 1 ครั้งนั่นเองนะครับ เมื่อกี้เราก็ถอนไปนี่ทุกคนนะ ถอนวันที่ 10 นะ วันที่ 9 วันที่ 8 วันที่ 7 วันที่ 6 นะครับ ผมก็ถอนมา เดือนนี้ถอนไปแล้วนะ 1 2 3 4 5 อ้าวทุกคนเงินเข้ามาพอดีนะครับ เงินเข้ามา 200 บาทนี่ทุกคนนะ ก็ได้รับเงินจริงนะ ก็ 2 4 6 8 10 12 ก็เดือนนี้ปาไปแล้ว 1,200 บาท จากแอปพลิเคชันนี้แอปเดียวนะครับ ใครสนใจลิงก์การดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าแนะนำให้เราทำในส่วนของรางวัลใหญ่ มันจะไปแทนที่การที่เราไปทำภารกิจตรงนี้นั่นเองนะ เพราะว่าถ้าเรา ไม่ได้ทำ referral แล้วก็ไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนาะ ตอนที่เราจะถอนเงินมันจะขึ้นแบบนี้ทุกคน อันนี้ตัวอย่างเนาะ เพราะว่าแอป CC Video มันเป็นแอปที่อยู่ในค่ายเดียวกันกับเขานะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ทุกคน จะขึ้นว่า เงื่อนไขการถอนคุณยังต้องทำภารกิจจุดๆๆชิ้นเพื่อถอนเงิน 200 บาททุกคนนะ ถ้าหากว่าเรานั้นไม่ได้ทำ referral และไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ เราก็จะไม่สามารถที่จะถอนเงินได้เนาะ มันก็จะขึ้นแบบเมื่อกี้เลย ซึ่งถ้าเราทำในส่วนของรางวัลใหญ่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มันก็เหมือนกับการที่เรานั้นไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้แหละทุกคนเนาะ แล้วก็มันจะ ง่ายกว่านะครับผมนะ ในส่วนนี้นะครับ วิธีการก็คือมาที่คำว่าเชิญนะครับ เมนูเชิญตรงนี้ แล้วก็กดจุด3จุดนะครับ นี่ทุกคนนะ จากนั้นเราก็ไปแชร์ได้เลยนะครับ ถ้าใครต้องการเป็นลิงก์ก็ไปแชร์ในไลน์ก่อนได้ แล้วก็ค่อยเอาลิงก์นั้นไปทำการตลาดต่อได้เลยนะครับ ใครที่มีช่องทางโซเชียลในการโปรโมทก็ลุยได้เลยตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็เราจะได้ 2 บาทนะครับ แล้วก็จะได้ direct อีก 10% indirect อีก 10% นะครับ ตรงนี้เลยเนาะ ก็ประมาณนี้เลยในส่วนของแอปนี้ อย่าลืมนะ คัดลอกรหัสเชิญของเรา แล้วก็ให้คนที่เราแนะนำทำ affiliate นั้นไปใส่รหัสเชิญของเราด้วย ไม่งั้นระบบจะไม่ทราบว่าคนนี้ ดาวน์โหลดมาผ่านลิงก์ของใครนั่นเองนะครับผมนะ วิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่สนใจหาเงินฟรีค่าขนมของแต่ละคนเนาะ ก็ถ้าใครสนใจก็ไปเลยได้เลย วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ